นี่ปุ่มกำลังติด Fortuner 2.7 นะคะ หน้างานจริงนะคะ แล้วก็ ติดแก๊สมานะคะ ใส่ 3 ตัวหน้าเครื่องเนาะท่อมันเป็นท่อตรง 3 ท่อนนะคะเนี่ยคลายแคมออกนะคะ แล้วก็ท่อนกลางคลายแคมออก แล้วก็ปากกรองนะคะคลายแคมออก อุปกรณ์ใส่เข้าไปแล้วนะคะด้านปลายแหลมบีบสวมเข้าเนาะอันนี้รหัส JZ นะคะ เอาไปแหลมบีบสวมเข้า แล้วก็เอาคว่ำเหมือนเดิมแล้วรัดแคมนะคะ ท่อนกลางนี่ใส่รหัสตัว TX นะคะ ใส่เข้าไปแล้ว จะพอดีนะคะ อุปกรณ์มีขอบล็อกนะคะ เป็นแค่ตัวผ่านของอากาศค่ะนะคะ ไม่ดัดแปลงอะไรนะคะ แล้วก็ท่อเส้นนี้ที่ต่อจากกรองเนี่ยใส่เข้าไปแล้วนะคะ รหัส ZT นะทุกอย่างพอดีไหมคะท่อยางมันมีบางมันอยู่ค่ะ อุปกรณ์เรามีขอบนะคะ ใส่เข้าไปก็จะพอดีเลยนะคะ ใส่ช่วยให้ประหยัดน้ำมัน ช่วยให้แก๊สมีกำลังด้วยนะคะ หายเฉื่อยหายอืดหายดึงนะคะ แล้วก็ตีนต้นมาไปไหลลื่นหายอืดหายรอรอบนะคะ กดแตะใช้รอบลดลงนะคะ ไม่เกิน 2,000 รอบอะแล้วก็ปล่อยรถไหลเองนะคะ แตะปล่อยบางๆ แล้วมันจะประหยัดน้ำมันดีขึ้นนะคะ ไอ้เรื่องดึงหน่วงเนี่ย ลดควันดำด้วยดึงหน่วงหายนะคะ ติดแล้วรถไหลทันทีนะคะแต่ว่าเอาเท้าจากเบรกรถไหลจริงใช่ไหมนะที่ติดไปอ่ะ เอาเท้าจากเบรกอ่ะรถไหลเดินหน้าถอยหลังอ่ะ นะมันไหลดีขึ้น แต่ไอ้เรื่องประหยัดน้ำมันเนี่ยเราต้องไปวัดของเราเองเนาะเพราะว่าแต่ละคนใช้ไม่เหมือนกันเส้นทางอะไรเงี้ยเราต้องไป ให้รู้ใจกับเขาอะว่าฉันต้องเหยียบเท่านี้ใช้รอบเท่านี้แล้วมันจะดีขึ้นแล้วประหยัดเท่าไหร่นะคะโอเคค่ะ อันนี้แค่นี้3ตัวค่ะแล้วจะลื่นไล่รถลื่นไหลนะคะ ดีทั้งออโต้และเกียร์ธรรมดาจ้ะ P-SAVE ค่ะ